สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จินจะมาแนะนำสมุนไพรนะคะสรรพคุณแก้ริดสีดวง แล้วก็คนที่ถ่ายยากนะคะ เข้าห้องน้ำนานๆ ก็เอาต้นชุมเห็ดแบบนี้นะคะ ไปต้มกินน้ำนะคะ ทั้งรักษาริดสีดวง แล้วก็ ถ่ายลำบากนะคะ และก็ใครเป็นริดสีดวงจมูกก็เอาไปตากให้แห้ง แล้วก็เอามาสูบเป็นบุหรี่นะคะ เดี๋ยวพี่จินจะให้ดูนะคะ สมุนไพร บางคนก็ไม่รู้จักนะคะ บางคนก็รู้จักค่ะ นี่ค่ะ ต้นชุมเห็ดนะคะ ชุมเห็ดแบบนี้นะคะ เอาไปต้ม ถ้าคนที่เป็นริดสีดวงอ่ะ ต้องเอาแบบนี้นะคะ ไปตากแห้งนะคะ ไปตากแห้ง แล้วก็เอามาฝาน ฝานให้ละเอียด หั่นให้ละเอียดนะคะ หั่นให้ละเอียด แล้วก็ไปสูบ เป็นบุหรี่นะคะ ม้วนเป็นบุหรี่นะคะ สูบริดสีดวงจมูกนะคะ ถ้าคุณเป็นริดสีดวงทวาร ต้องเอาต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จินจะพาไปดูนะคะ ต้นโตแบบนี้ไม่ได้ผลนะคะ ต้องเอาทั้งรากทั้งโคนนะคะ นี่ ต้องเอาแบบนี้นะคะ นี่ พี่จินนี่ถอนตั้งอย่างนี้นะคะ นี่พี่จินถอนตั้งไว้แบบนี้นะคะ นี่ชุมเห็ดนะคะ อืม นี่ต้นนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ เล็กๆ ก็รากด้วยนะคะ ทั้งรากทั้งใบ ทั้งห้าค่ะ ถอนทั้งห้าเลยค่ะ ทั้งรากทั้งใบ นะคะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มนะคะนี่ถอนพี่จินถอนไปแล้วนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ หลายต้นก็ได้ เอาเอาไปต้มนะคะ เอาไปต้มกิน ไปไปต้มไม่ เคี่ยวให้ข้นนะคะ เดี๋ยวนะพี่จินจะพาไปดูนะคะ นี่นะคะพี่จินได้ไปแล้วนะคะ ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ ถ้าคนเป็นริดสีดวงนะคะ ไม่ว่าริดสีดวงประเภทไหนนะคะ นี่ทั้งรากทั้งใบนะคะ ไปต้มแล้วหายขาดเลยค่ะ ไม่เชื่อ ลองเอาไปต้มดูนะคะ เดี๋ยวพี่จินจะพาไปล้างแล้วก็ต้มให้ดูนะคะ อันนี้กันเนี่ยต้นโตนะคะ นี่ต้นโตแบบนี้นะคะดูสิคะ นี่ต้นโตนี้นะเอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้งแล้วก็ คนที่เป็นริดสีดวงนะคะ หรือว่าถ่ายลำบากนะคะ ลองเอาต้นโตๆแบบนี้นะคะ ไปต้มกินค่ะ เนี่ยต้นโตๆแบบนี้นะคะ ไปต้มกินนะคะ นี่ค่ะ ก็เรียกว่าต้นชุมเห็ดนะคะ ข้างบ้านเองค่ะ สมุนไพรข้างบ้านนะคะ ถ้ารู้จักจะหา ก็หาให้ให้ค่ะ รักษาโรคริดสีดวงนะคะ ตัวยาอยู่ข้างบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่จินจะพาไปต้มให้ดูนะคะ นี่ทั้งราก ทั้งใบอย่างนี้นะคะเล็กๆข้างบ้านเองค่ะ ต้นชุมเห็ดนะคะ นี่ต้นมันรากมันอันนี้ก็ใบชุมเห็ดค่ะ เล็กๆอย่างนี้นะคะโตๆ ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวจะพินพาไปล้างให้ดูนะคะ อืม จินจะพาไป ทำการล้างแล้วก็ต้มค่ะ เนี่ยค่ะได้มาแล้ว นี่ค่ะ อันนี้รากของมันนะคะ อันนี้ก็ใบนะคะ นี่ค่ะจะให้ดูทีละต้นนะคะ นี่ค่ะเออ เขาเรียกว่าทั้งห้าค่ะต้มทั้งห้าเลยค่ะทั้งรากทั้งใบนะคะริดสีดวงหายขาดค่ะ เดี๋ยวที่จินจะพาไปทำการล้างนะคะ ไปเอามาแล้วข้างบ้านนะคะสวนข้างบ้าน พี่จินจะมาทำการต้มให้ดูนะคะ ริดสีดวงนะคะ นี่ค่ะเอามาล้างให้ดีนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะเดี๋ยวนะคะ จะทำการต้มตัวยาริดสีดวงนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ตั้งกล้องก่อนนะคะ ไม่มี ไม่มี ตากล้องวันนี้อ่านะคะแบบนี้นะคะ ล้างแบบนี้สะอาดนะคะ ปูนต้องให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวน้ำใส่ ล้างให้สะอาดให้หมดดินนะคะ ล้างให้สะอาดให้หมดดินเลยค่ะ อ่าล้างล้างล้างอย่างนี้นะคะ อืม ล้างสะอาดนะคะ ล้างสะอาดแล้วก็นี่นะคะพี่จินทำเอาไว้นะคะ นี่สับ หั่นให้ละเอียดแบบนี้นะคะนี่ หั่นให้ละเอียดแบบนี้นะคะ หั่นแค่สัก สองนิ้วได้ค่ะ นิ้วหรือสองนิ้วนะคะ หั่น แล้วก็ใส่น้ำ สมมุติ ใส่น้ำเต็มหม้อแบบนี้นะคะ ใส่น้ำเต็มหม้อแค่นี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เหลือสักครึ่งหนึ่งนะคะ ได้ผลแน่นอนค่ะ หายหลายคนแล้วนะคะ เป็นริดสีดวงหายหลายคนนะคะนี่ตัวยา ไม่ต้องซื้อยากินนะคะ ยาของแคปซูลเป็นสมุนไพรนะคะ ดีมาก ถ้าซื้อแบบตัวยามากินเป็น แคปซูลเป็นมีสเตียรอยด์มากค่ะ ตัวแบบนี้นะคะ สับหั่นแบบนี้ เล็กๆแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แค่นี้นะคะ พี่จินก็ทำการล้าง เดี๋ยวพี่จินเวลาต้ม เวลาต้มเป็นตัวยาเสร็จแล้ว พี่จินจะมาให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ